วางไว้ถือแป้งไว้ ถือแป้งไว้นะครับครูขึ้นเพลงมานะครับส่งแป้งไปด้านซ้ายมือตัวเองไปเรื่อยเมื่อยินเสียงนกหวีดปึ๊บให้หยุดนะครับให้หยุดนะ พร้อมไหม พร้อมนะ
นี่ไง
ไหนสาม
ใหม่นี่ไง
มีสาม
สองอันพอแล้วจ้า
ฮะ
สองอันก็พอแล้ว
โดนทีละ3 คนนะ 3 รอบ
โดน เดี๋ยวสามคน
รอบครบคนเลย
เอ้า ส่งแป้งด้านซ้ายไปเลยเป็นโสดทำไมอยู่ไปให้ จะรู้ว่าไม่เปล่า มาเดียวได้จะตายจะต้องมาเศร้าแต่งงานเราอยู่ว่างเปล่า โสดทำไม ของเรา หยุด ปิดครับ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  เอาใครมีแป้งอยู่ลุกขึ้นยืนลุกขึ้นยืน เทแป้งใส่มือตัวเองครับเทแป้งใส่มือตัวเองเทเทเทแล้วก็เทเทเท เท ถือว่า แหมเขายังไม่รู้ว่าใครเขาจะถือแป้งให้ใครโอ้โหพี่ชายเอ้ยไม่ต้องกลัว ไม่ต้องผมมีสปอนเซอร์อยู่ ไม่ต้อง ไม่ต้องกลัวเลยว่ะ อาจารย์ครับหยิบนี่สลากให้ผมอันนี้นั่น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 ตรงนั้นน่ะนั่นไม่ใช่นั่นแหละ เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลย เอา
ครับ
พี่อะไรเนี่ย
พี่เบิ้มพี่เบิ้ม
ว้าว อ่านเป็นว้าวเขือเวอร์เลย เอาอ่านไม่ออกเลยเหรออ่านดังๆว่าอ่านดังว่าปากได้ให้ใครอ่านนี่
ปะแป้งให้คนทางซ้ายและคนทางขวา
สองคนสองคนทางซ้ายทางขวา ปาดโอ้ยปาดเยอะๆหน่อยครับปาดเยอะๆหน่อย เยอะๆหน่อยตัวเองปาดไปเนี่ย ปาดให้หมดปาดให้หมดซ้ายขวา ปาดหมดไปหมด ส่งแป้งต่อส่งแป้งต่อ เขามีรถรับส่ง ส่งตรงมาลืมสองท้ายเรา เขามียศมาอวด เป็นตำรวจร้อยตรีมีดาว ส่งในร้อยมาไม่เบา ตัวเราละจะพักออก จารย์ครับอีกอันหนึ่งครับอีกอันหนึ่งครับ
มันแล้วแต่โจทย์เลยพี่
มันต้องมีเว้นบ้างนะ
แล้วแต่โจทย์
ไหนใครว่างเนี่ยใครว่างอ้าว อ้าวโน้นอ่านเดี๋ยวยังไม่ได้ปักยังไม่ได้เทมือเลยเทใส่มือเลยเอาเทแป้งใส่มือครับตามระเบียบเทเทเทแล้วก็เทเท เท เทเทแล้วก็เทเทเท เยี่ยมมาก โอเคปะแป้งให้ใครดังๆคน
ให้ครู
หาตัวเอง
ให้อาจารย์
ไม่มี
คนที่สามนับจากตัวเองไปทางซ้ายค่ะ
คนที่สามนับจากตัวเอง ลำลากาซิลาลาจากที่ ลำวงสละบุรี คนดีมีหน้าใจ ไปรักดำเองคนอื่นเพื่อเมื่อใจ จะลำเพื่อใครพระเจ้าขวัญใจสละบุรี แฟนเคยมีเดี๋ยวนี้เขามีแฟนใหม่ หยุดครับหยุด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  ทีนี้นะ
กี่รอบแล้วเนี่ย
ทีนี้ 10 คะแนนที่คนถือแป้งอยู่เนี่ย10 คะแนนเขามีคะแนน10 คะแนนนะครับเพราะอาจารย์เก็บคะแนนอยู่นะครับ10 คะแนน เวลาปะแป้งเนี่ย นะเวลาปะแป้งให้จับตรงหน้าผากลูบลงมาเลยเดี๋ยวจะมีผ้าเย็นเช็ดให้นะจับตรงหน้าผากลูบลงมาเลยนะขอปะแป้งกัน
ผมเสียทรง
<laughs> อาจารย์ครับเชิญอ่านเป็นเกียรติอ่านนะครับว่าปะแป้งให้ใครครับ
ค่ะอาจารย์
ปะแป้งให้ตัวเอง